ปีนี้เป็นปีแรกที่ใช้ของเราตั้งแต่ต้น
ครับทุ่งฟาง
ตั้งแต่หมัก ตั้งแต่หมักฟาง
ตั้งแต่หมักฟาง
ข้าวดีข้าวเด้งและหญ้า
อืม
อืม
หายไปหมดเลยคือถ้ามองด้วยตาเปล่าจะเห็นเลยฝั่งเนี้ย
ใช่
จะมีแต่ปลายยอดข้าวปลายยอดใบข้าวแต่ดูด้านนี้
ตอนนั้นที่
อืม
เราไม่ได้ขิงนะคะ
อืม
แค่ข้ามถนนมา
มันเป็นสีน้ำตาลเลยนะ
เห็นไหม
อืมไอ้นี่พุ่มพวง
เห็นไหม
น่ะโผล่ขึ้นมา
เยอะ
หญ้าพุ่มพวงเต็มเลย วันนี้เราจะมาที่ทุ่งนาของพี่เจริญค่ะพี่เจริญบอกว่าปรากฏการณ์ครั้งแรกของแกเขาบอกว่าก่อนปีก่อนหน้านี้เขาเรียกว่า
ครับ อืม
หญ้าลิเกเต็มเลย
อ๋อ
แต่รอบนี้เขาบอกว่าเขาใช้ของเรามาแล้วเขาประทับใจมากแล้วเขาก็เลยอยากจะแชร์ประสบการณ์ แล้วก็ให้เรามาเก็บผลลัพธ์ว่าหญ้าลิเกหายไปยังไง
อืม แล้วเป็นครั้งแรกที่เขาได้ใช้ด้วยใช่ปะ
ใช่ค่ะอ๋อเดี๋ยวเราไปเจอกับพี่เจริญกันนะคะไปกันค่ะพี่บอส
อ๋อ ครับ ไปครับ
ไป ค่ะแล้วแล้วเราก็มาพบกับพี่เจริญแล้วนะคะ พี่เจริญตรงนี้ข้าวพันธุ์อะไรคะ
ก็ข้อเจ็ดเก้า
ก็ขอเจ็ดสิบเก้า
ครับ
แล้วก็พี่เจริญบอกว่าปีนี้เป็นปีแรกที่ใช้ของเราตั้งแต่ต้น
ครับ
อืม
ทุ่งฟาง
ตั้งแต่หมัก ตั้งแต่หมักฟาง
ตั้งแต่หมักฟาง อืม
จริงๆแล้วนาก่อนที่จะมาใช้ตรงนี้ปัญหามันเป็นอะไรอะคะพี่
หญ้ารกมั่งอะไรมั่งบางทีเอามาก็ยู่มั่งอะไรเงี้ย
เอาหญ้าไม่อยู่
เออทีนี้ก็เลยว่าเออลองหมักดูว่า
อืม
มันจะดีไหมอะไรเงี้ยก็ เออมันก็ใช้ได้
เดี๋ยวนะพี่คำว่าเอาหญ้าไม่อยู่นี่พวกข้าวดีข้าวเด้งเหรอที่ข้าวมันเป็น
ก้อนมันก็มีเขาดีเขาเด้งก็มีแต่
อืม
อ๋อ
พุ่มพวงพุ่มพวงเยอะ
อ
พุ่มพวงเยอะ
เออนี่รู้สึกว่าเบาไปไม่ค่อยมี
ืม
พี่มันไม่เบานะหนูหาไม่เจอเลยนะ
อ
หนู
มั
ืม
หาข้าวดีข้าวเดียวกับพุ่มพวงไม่เจอเลยนะ
นมีแต่เออแต่มันเขาดีดมันก็ไม่ค่อยมีมีห้างๆมันก็นั่นไปหมดแล้ว ซุดไปหมดแล้ว
อ๋อ อันนี้กี่วันแล้วคะ
ร้อยกับสองวันนี่ไง
ร้อยกับสองวันจริงๆแล้วกี่วันเก็บเกี่ยวคะพี่
อืม ก็น่าจะไม่เกิน ร้อยสิบ ร้อยสิบกว่าวัน
เอ้าเหรอ อีกไม่กี่วัน
อ๋อ
ก็ไม่เกินสิ้นเดือนเนี้ยต้น
เองเหรอ อ๋อ
ถึงว่า
เนี่ยกะว่าจะเกี่ยววันที่สองแล้วมั้งเพราะรถมาวันที่สอง
อ๋อใช้รถเกี่ยวแต่ว่ารวงข้าวนี่คือน้ำหนักดีมาก
อื ม
อืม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 
โค้งลงแล้วนะคะ บางช่วงก็เริ่มล้มแล้วเพราะว่า
อืม
โหล้ม
รวงมันหนัก
แต่ปัญหาหญ้าพี่หมดไหมรู้สึกมันจะไม่มีเลยนะ
ก็เบาไปเยอะ
เนาะ
อืมเบาไปเยอะคำว่า
อืม
อืม
เยอะนี่คือหนูมองหาไม่เห็นเลยค่ะ
อืมก็ก้อนมันเยอะกว่านี้แล้วไอ้ที่ยังไม่ค่อยได้ใช้ช่วงก้อนนั้นนะหญ้าเยอะ
ถ้าความเยอะกว่านี้
อ๋อปีก่อนๆที่ไม่ได้ใช้หญ้าจะเยอะแต่อันนี้คือไม่มีเลยแต่ถ้าเทียบกับที่เราเดินมาเนี่ยบางไร่นี่คือแบบ
อืมอืม เออเออปีนี้
เออผมเห็นมันขึ้นแซงมาอย่างนี้เลย
เพียบเลย
ใช่ใช่
อ่ะ
งั้นเราถามพี่เจริญหน่อยได้ไหมคะว่าพี่เจริญใช้ยังไงเริ่มต้นเลยใช้ยังไงคะ
ก็ทีแรกก็ผมก็เอามาหมักตีเวลาพอตีเสร็จผมก็ พ่นไปรอบก่อน
ใช้ตัวไหนครับตอนตอนหมัก
ผมจะใช้พวกจอบทอง
จอบทองมาหมัก
ใช้จอบทองหมัก
จอบทองรอบแล้วก็ปนกับบางทีผมจะใช้ปนกับไอ้ข้องตลาดด้วยไงไอ้ย่อยสลายต่อสั่ง
อืม อืม อืม
อ๋อย่อยสลายตอซัง
ปนกันสองอย่างเลย
ปนกันสองอย่างย่อยสลายตอซังนี่ใช่ซองสีเขียวไหมคะ
ใช่
ก็คือใช้จอบทองกับตัวย่อยสลายของเรานะคะ
อืม
อืม
ผสมกันเสร็จแล้วพอย่อยสลายพี่ทำทำยังไงอะคะหมักไว้ก่อน
ใช่ ก็หมักไว้ประมาณสิบวันนะสิบกว่าวัน
สิบวันนี้หมักในนานเลยหรือว่าพี่
ก็ก็เวลาผมตีผมปะตีเสร็จแล้วผมก็ เอาให้ลูกน้องมาฉีด
อ๋
อ
ฉีดแล้วก็
อื
ม
แช่ไว้เลย
ครับ
ฉีดแล้วแช่ไว้สิบวัน
เออ
ครับ
แล้วค่อยมาไถกบ
แล้วก็ไถ่ก้อนเลยที่ผมฉีดนะไถ่ตีแล้วใช้รถตีอ่ะเดี๋ยวนี้
อ่า
ตีไปแล้วแล้วก็ฉีดไปเลย
อ่าตีไปแล้ว
เออ
แล้วก็ทิ้งไว้กับน้ำ
อืม
เออเออสิบวันแล้วพอสิบวันผมก็มาเทือก
สิบวัน แล้วหลังจากนั้น ขึ้นเทือกพอเราหมักไว้สิบวันแล้วหลังจากนั้นพี่เจริญก็ทำเทือกใช่ไหมคะ
อืม อ่าอ่า
ทำเทือกแล้วยังไงต่อคะพี่
อืม
ทำเทือกเสร็จแล้วก็หว่าน
อืม
หว่านเสร็จก็ประมาณสิบวันนี่ไงอ่ะสิบวันสิบวัน
สิบวันให้มันแตกหน่อยไหม
สิบวันมันก็ข้าวก็ขึ้นแค่นี้แล้ว
อื
อ๋อเป็นสิบโอ้สิบเซนแล้วนะ
ม
อืม
สิบเซนแล้วพี่เจริญก็ใช้อะไรต่อคะ
อืม
ผมก็ฉีดไอ้คุมค่าไงคุมค่าแล้วก็ปนจอบทองไฮโกไปด้วย
อ๋อ
อ๋อก็คือคุมหญ้า
อืม
อืม
ใช้ในส่วนของยาคุมหญ้าแล้วก็ไฮโกกับจอบทองผสมไปเลย
อืมผสมไปเลย อืมเออ
อันนี้พอสิบวันแล้วหลังจากนั้นได้ได้ใช้อะไรเพิ่มอีกไหมคะ
อืม
แล้วก็พอประมาณเกือบเดือนนะมะประมาณเดือนนะแล้วผมก็ฉีดไอ้บำรุงไปอีกรอบ
บำรุงนี่
ฉีดนอนไงฉีดนอนแล้วผมก็ฉีดไปด้วย
ฉีดบำรุงแล้วก็ใช้ไฮโกกับจอบทองอีกรอบนึง
อืม ครับ
โอ้
อืม
ทั้งหมดพี่เจริญใช้กี่รอบคะกว่าจะมาได้ร้อยสองวันเนี้ยค่ะ
ประมาณสาม สามรอบหรือสี่รอบนี่แหละ
สามถึงสี่
ต้องเอาเริ่ม
อืม
รอบ
เริ่มแรกเลยนะ
อ่า
อ่า
เพราะแล้วก็ประมาณแปดสิบวันนะผมก็ฉีดอีกรอบสุดท้าย
อ๋อแปดสิบวันรอบ
อืม
อืม
สุดท้าย
ก็คือทำทุกอย่างเหมือนเดิมแต่
ทำ
ใช่ก็ตามเหมือนเดิมแหละเออใช่ใช่
ว่าเราเพิ่มเติมก็คือใส่อันเนี้ยเข้าไปอืม
อ๋อแต่เพิ่มกับไฮโกกับจอบทองไปแต่ปุ๋ยได้ลดไหมจากปีที่แล้วได้ลดลงไหม
เออเออเออ ปุ้ยก็ยังไม่ได้ลดหรอกเพราะผมก็ใช้ปกตินั่นแหละผมก็ใส่ไปตามครั้งเหมือนกัน
อืม
อ๋อปุ๋ยก็ใส่ไปสามครั้งเหมือนกันแต่เพิ่มไฮโกกับจอบทองไปแต่สิ่งที่ได้คือที่พี่เจริญจะมาแชร์เราก็คือข้าวดีดข้าวเด้งและหญ้า
อืม ครับ อืม
อืม
หายไปหมดเลย
ใช่ก็เบา
เพราะทุกปีก็ใช้แบบนี้แหละแต่ไม่มีไฮโก
อืม
เออไม่ไม่มีอ่ะ
จอบทอง
อ่ะ
ก็หญ้าเยอะใช่ไหมอ๋อแต่
หญ้าเยอะ
ครับ
รอบนี้เอาหญ้าอยู่นะคะ
อืมอืม
ถ้าที่มองเนี่ยรวงเนี่ยปีนี้คิดว่าจะได้ข้าวเท่าไหร่คะพี่
ผมก็ว่ามองมันก็น่าจะได้ตันขึ้นนะนะ
อ๋อแล้วปีที่แล้วได้เท่าไหร่คะ
อืม
ก็อยู่เราเรา ตันหนึ่งอะ
ตันหนึ่งแต่ปีนี้ดูเท่าที่มองก็คือรวงข้าวหนักกว่าเม็ดสวยกว่า
อืม อืมอืมมองมันเลี่ยมดีกว่าน่าจะตันขึ้นหน่อยอะไร
น่าจะได้ตันกว่าประมาณนี้
อื
เงี้ย
อ๋อโอเคเลยนะคะก็ถือว่าเป็นปัญหาสำคัญนะคะเพราะข้าว
ม
อืม
ดีดข้าวเด้งกับหญ้าเนี่ยบางทีคุมไม่ได้ก็คือข้าวก็ไม่งามเนาะ
ใช่
แต่ตอนนี้ก็คือเห็นชัดเลยว่าเม็ดข้าวงามมากนะ
อืม
อืม
คะก็เดี๋ยวให้พี่เจริญพาเราลงไปดูรวงข้าวหน่อยไหมเพราะมันโค้งสวยมากเลยนี่คือร้อยสองวัน
อืม
ประมาณ
อีกประมาณวันที่สองนี้ตอนที่เรามาถ่ายทำนี้ก็คือวันที่ยี่สิบสี่นะคะ
อือหือ
เดี๋ยวประมาณวันที่สองนี้พี่เจริญบอกว่าจะให้รถ รถข้าวเข้ามาเกี่ยว
วันสองเนี่ยเขาว่าจะเที่ยวแล้วแหละ แล้วแหละ
เฮ้ย
รถ รถมาวันที่สอง มานี่ ไอ้กระนามันแคบ
อ๋อ
หลวงมันก็
โอ้นี่นะคะดูความหนักของน้ำหนักรวงข้าวแล้วเนื้อเม็ดเต็มมากโอ้โห รวงนี่คือเต็มมากเป็นร้อยเม็ดนู่นมั้งเนี่ยรวงหนึ่ง
พี่ว่ามันมันดู ดีขึ้นกว่าปีที่เราไม่ได้ใช้ไหมพี่
ก็มองดูมองดูว่ามันก็ดีอ่ะ
ดีเลยเนาะอืม
ปีหน้าจะใช้อีกไหมพี่เจริญ
ก็คิดว่าจะใช้อ่ะเพราะ ก็ว่าจะใช้แล้วนะ
ว่าจะใช้ว่าจะใช้แล้วจะกล้าลดปุ๋ยไหม
เออ
ก็ต้องดูไปก่อนว่าถ้ามันมันงามดีอะไรดีเราก็ลดได้
อืม
อืมต้องดูว่าปีนี้ขายได้กี่น้ำหนักเท่าไหร่ด้วยเนาะ
ใช่ใช่ใช่
อืม
เนี่ยดูดูโอ้โห
แต่มันไม่มีหญ้าเลยนะครับพี่
เออไม่มี
เนาะมันไม่มีเลยนะ
เนี่ยไม่มีหญ้าเลยถ้าดูเ
ปีนี้
เนี่ยขนาดดูใกล้ๆเนี่ย
ต็มๆก็คือ
ว่า
มันไม่มี
ไม่มี
เอาหญ้า
เลยนะ
หญ้า
อยู่ดีด้วย
เออเอาหญ้าอยู่จริงๆด้วยพี่ปกติอ่ะพี่ก็ฉีดคุมหญ้าอยู่แล้วก็ทำไอ้ตัวนั่นก็คือเอามาหมักเหมือนกันมันก็ยังมีอยู่ถูกป่ะ
ไอ้ทีแรกๆนะผมก็ยังไม่เคยมักไงแต่ก่อนนะผมไม่เคยมักหรอกก็เพิ่ง
อืม อืม
เขาก็ไม่ใช้ตัว
จะปีนี้แหละเออว่าเออลองดูมั้ง
อืม
เขาไม่ได้ใช้ตัวย่อยสลายเราไม่ได้ใช้จอบทองเราแต่
เออ
อืม
รอบนี้ก็คือใช้ย่อยสลาย
อืม
ตัวไบโอใช้จอบทองแล้วก็ใช้ไฮโกแต่ว่าเอาจริงๆคือมองนี่แทบไม่เห็นหญ้าเลย
อืม
ไม่มีเลยนะเอาจริง
แล้วดูรวงข้าวค่ะน้ำหนักดีมากดูนะ ดูโอ้โหแล้วแต่ละรวงคือ ดูดูความหนักของรวงข้าว
อื
อือหือ
ม พี่แปลงข้างๆนี้มีแปลงที่ไม่ได้ใช้อ่ะ
นะ
เนี่ยแปลงข้างๆนี้ก็ไม่ได้ใช้มีไหม
เฮ้ยก็ไม่ได้ใช้ของ
อืมแล้วเขาก็มีหญ้าปะ
มีแต่ของเราใช้
อืม
เขาก็มีหญ้าใช่ไหม
มีมี
นู่น
มีเนี่ย
มี
ดูดูเลย
เนี่ยเนี่ยมองไปยังเห็นหญ้าขึ้นมาเลยเต็มเลยเอาจริงๆพูดตรง
มีมีมีก็ ยา มันก็มีมี
ๆอืม
โอ้โหนี่ไงเนี่ยความความเป็นหญ้าลิเกอะ
หน้าพุ่มพวง
ใช่
เต็มเลย
เออเมื่อก่อนเมื่อก่อนผมก็มีปัญหาแบบนี้แหละ
เนี่ยคือมองไปมันเห็นเลยอ่ะ โอ้โหแค่คนละฝั่งคันนาเองอ่ะ
ก็มาปีนี้ผมก็เลยว่าเออลองลองมักดูมั่งอะไรมั่งเนี้ย
คือแปลงไหนที่เราหมักคือหญ้าแทบไม่มีเลยมีคนมาถามบ้างไหมทำไมหญ้าเราไม่มีคนอื่นเขามีมีคนมาถามบ้างไหมคะ
ก็มีเขาก็ถามว่า
อืม
ทำไงก็ไอ้แปลงทุ่งต้นนึงก็เหมือนกันก็บอกว่า เฮ้ยมึงเอาอะไรก้อนก็ทำกันลกเหงื่อตายเดี๋ยวนี้มันเปลี่ยนขึ้น
อ่
ก็บอกไม่รู้เราก็
<laughs>
า
ใช้มักปีนี้ก็เออว่าลองมักดูเงี้ย
อ่า เราจะหวงสูตรไหมถ้ามีคนมาถามเราจะบอกไหม
ผมไม่เคยห้องด้วยแล้วผมใครมาคุยผมก็บอกเงี้ย
<laughs>
เออเห็นไหมเดี๋ยวปีหน้าเชื่อไหมว่าจะต้องมีคนมาถามว่าเ
เออ
อืม
ฮ้ยตอนหมักอะหมักหญ้าหมักยังไงพี่เจริญจะแนะนำไหมจะแนะนำเขาไหม
อืม ก็ได้ผมก็โดยมากผมมาหนาผมก็คุยทั้งนั้นผมก็รู้จัก
อ๋
อืม
เกือบทั้งทุ่งเลยเนี่ยแถวเนี้ย
อ เออสุดยอดมากเลยนะคะ
อืม เพราะว่าตั้งแต่ผมเดินเข้ามาตั้งแต่ตรงนู้นอะผมก็เห็นว่ามีหญ้าแซมแบบเนี้ย
อืม อ่า
เกือบทุกแปลงเลยนะ
แต่เขาเขาก็เริ่มเริ่มมามักกันเยอะแล้วแหละ
เออ
เริ่มมีแล้วแหละเพราะเขาไอ้เรื่องยามีปัญหายาเลย
อืม อ่า อืมเพราะถ้าหญ้าเยอะอะพี่เจริญเ
อืม
ใช่มัน
หตุผลคือหลักๆอะหญ้าเยอะปุ๊บเนี่ยข้าวเราจะไม่งามหรือว่ายังไง
มันงามแต่เวลามันก็หญ้ามันจะแข่งกับข้าวมันก็ไม่ได้พ่นนะเดี๋ยวมันพอเนี่ยพอนั้นเดี๋ยวมันก็จะล้มทับ
อืม ลบทับข้าว
อ๋อ
เออแล้วถ้าแน่นๆยาแน่นๆนะมันก็คุมหมด
แล้วเวลาเก็บเกี่ยว
แล้ว
อืม
ไม่ได้ข้าวหรอก
เวลาเก็บเกี่ยวมันลำบากหรือยังไง
มันไม่ลำบากเดี๋ยวนี้รถมันเกี่ยวได้หมดแล้วอืมแต่นี้ว่าถ้าลกมันก็ได้น้อย
เกี่ยวได้อยู่แล้ว อ๋อ
อ๋อ เออถึงว่าตอน
ห้องน้องผมเส้นนู้นน่ะเส้นนู้นเส้นกลางเนี่ย
อืมก็คือนี่ถ้ามองลาดไปเนี่ยสามสี่เส้นนี่คือไม่มีข้าวแต่มองกลับไปทางนู้น <laughs> คือแค่ข้ามคะนาเองหญ้าเต็มเลยนะคะคือมองกลับไปนี่แทบจะไม่มีหญ้าเลยอืมสุดยอดก็ถือว่าเป็นเป็นอีกอย่างหนึ่งที่ตอบโจทย์เรื่องข้าวดีดข้าวเด้งและเรื่องหญ้าเนาะจริงๆปัญหาหลักของพวกข้าวดีดข้าวเด้งเนี่ยเขาบอกบางทีข้าวดีดข้าวเด้งเนี่ยแปดเก้าปียังไม่หายเลยพี่บอส
ก็คือว่า เราก็ว่าเออ
อืม
เพราะมันมากับเมล็ดพันธุ์ข้าวเรื่อยๆ
อืม
แล้วก็มันก็ตกอยู่ด้านล่างพอไถกบปุ๊บบางทีก็กลับขึ้นมาใหม่
ผมว่าต้องมีคนเอาสูตรของพี่เจริญไปใช้แน่นอน
เดี๋ยวถ้าพอดีอะเดี๋ยวคนมันก็คุยกันก็นั่นก็เอากัน
เนาะ
นี่แต่แค่มองด้วยตาเปล่ามันก็เห็นแล้วว่าไม่มีหญ้าเลย
ใช่สมมติว่าเราไปยืนอยู่คะนาตรงนั้นนะแล้วเรามองซ้ายขวาปุ๊บเราจะเห็นเลยอะ
ใช่
ดูดิ
เนี่ยดูแค่มองตรงเนี้ย
เป็นสีน้ำตาลเต็มไปหมดเลยอะ
อืม
หญ้าลิเกเต็มเลย
ตรงนั้นอะอืม
พุ่มพวง
พุ่มพวงหญ้าพุ่มพวง
พุ่มพวงอืม
นี่ของเราแบบนานๆมีเส้นหนึ่ง
ก้อนของผมก็เยอะ
นี่นะคะถ้ามองนี่คือถ้ามองด้วยตาเปล่าจะเห็นเลยฝั่งเนี้ยจะมีแต่ปลายยอดข้าวปลายยอดใบข้าว
ตอนนั้นที่ผมถ่ายไปไงโอ้โหเขายังไปให้ก็ดูกันโอ้โหเรื่องด้วย
เนี่ยแต่ดูด้านนี้
อืม
เราไม่ได้ขิงนะคะแค่ข้ามข้ามถนนมา
มันเป็นสีน้ำตาลเลยนะ
เห็นไหม
อืมไอ้นี่พุ่มพวง
เห็นไหม
น่ะโผล่ขึ้นมา
เยอะ
หญ้าพุ่มพวงเต็มเลย
อ๋อนี่เขาเรียกพุ่มพวง
อ่าเห็นไหมเนี่ยแค่ข้ามคันนาเองเนาะ
เออ
อืม
อืมนี่แค่เคล็ดลับเล็กๆน้อยๆเอง
มอง แก้ตรงจุดอะเนาะแก้ตรงจุดใช่ปะ
แค่นี้ก็ ใส่ปุ๋ยใส่ตัวบำรุงในส่วนของไฮโกหรืออะไรไปปุ๊บเขาก็ได้รับเต็มๆเม็ดข้าวก็เต็มเม็ดเต็มหน่วยเดี๋ยวเราลองมาดูว่า
อืม อืม
ต้องดูผลผลิตก่อนเออ
เก็บเกี่ยวแล้วรอบเนี้ยพี่เจริญ
ใช
ว่า
จะได้
่
ว่าน้ำหนักมันดีว่า
กี่ เออได้กี่
นี่ถ้ามองแบบนี้ถ้าเห็นผลผลิตแบบนี้เนี่ยพอใจเท่าไหร่พี่สมมติเต็มสิบนี่ให้เท่าไหร่
มันก็เต็มสิบแล้วมั้ง
โอ้
เต็มสิบโอ
ยเต็มสิบเลยอ่ะ
้
โอ้
ทีนี้ผมมองมันน่าจะเต็มสิบ
อืม
แต่ว่าดูพี่บอสดูรวง
ยาเยอะมันไม่ค่อยมี
อืม
แล้วก็รวงแบบว่าน้ำหนักดีโค้งสวยทุกอัน
จริงจริง
เนาะ
ระวังเม็ดมันใช่ไหมถ้าดูถ้าข้ามน้ำหนักดี
มันเต่งเนาะ
เออมันจะงง
ใช่
งง
มันจะงง
เป็นคันเหมือนเคียว วันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่เจริญมากๆเลยค่ะ
ครับครับ
ที่ให้ความรู้แล้วก็มาเล่าประสบการณ์ให้เราฟังว่าการใช้อ่ะตั้งแต่กระบวนการเริ่มต้นเป็นยังไงนี่ขนาดเขาใช้ครั้งแรกยังไม่กล้าลดปุ๋ยนะคะ <laughs> แต่ว่าอาจจะต้องมาดูว่า
อืม
จำนวนข้าวเพิ่มขึ้นไหม
ต้องดูก่อน
อ่าแล้วก็กำไรเหลือเยอะ
อืม
เออ
ไหม
อ่า
เนาะแล้วเดี๋ยวครั้งถัดไปพี่เจริญก็น่าจะกล้าลดลงเพราะว่าสุดท้ายแล้วอ่ะลดค่าปุ๋ยลงแล้วข้าวเท่าเดิมเราก็ยังกำไรเหลือเยอะอยู่ดีใช่ไหม
อืม